สามลักษณะของผู้หญิงที่มีสิทธิ์ถูกนอกใจสูงมาก คุณรู้ไหมคะ การที่วันนี้เขาไปนอกใจเรา มันไม่ใช่เหตุบังเอิญ มันไม่ได้เกิดจากสาเหตุของสันดานของเขาค่ะ ที่ใครๆมักจะยกโทษเป็นความผิดนะคะ ให้ฝ่ายชายว่าเขาเป็นคนเลว เขาเป็นคนไม่ดี เขาเป็นที่สันดานของเขา เป็นที่การเลี้ยงดู เป็นที่ยีนของเขา แต่จริงๆแล้วค่ะ ตัวคุณเนี่ยมีนิสัยที่เป็นแรงผลักส่งให้เขาอยากจะไปนอกใจเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อย่างแรกนะคะ นั่นก็คือการที่เราไม่ดูแลตัวเองค่ะ เช่นการที่เราเป็นคนที่แต่งตัวย้วยๆ ปล่อยตัวใส่เสื้อผ้าอะไรก็ได้ ไม่พิถีพิถันในการแต่งกาย สิ่งนี้มันจะเป็นการไปสั่งสมองให้ผู้ชายรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่จำเป็นจะต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่ คุณไม่ใช่คนที่น่าทนุถนอม สิ่งนี้มันเกิดจากการที่เราไปสร้างจิตวิทยาภาษากาย เป็นคนไปสั่งสมองของเขา ซึ่งจะทำให้สมองเขาเนี่ยรับรู้เลยว่าคุณไม่ใช่คนที่มีคุณค่า และก็เป็นคนที่อะไรก็ได้ค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะ ทางผู้ชายของคุณน่ะเขาไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกสารเคมีที่มันถูกกระตุ้นในภายในจิตใจเขา เช่นการที่เขาเจอผู้หญิงสวยแต่งตัวหอมอะไรอย่างนี้นะคะ สมองก็จะไปผลิตสารเคมีแห่งความตื่นเต้นในร่างกาย สิ่งเหล่านี้มันก็ไปห้ามความตื่นเต้นตรงนั้นที่มันเกิดขึ้นในร่างกายไม่ได้ค่ะ และการที่เขาไปเห็นคนที่แต่งตัวไม่พิถีพิถัน แล้วก็ปล่อยตัวผมเผ้ารุงรัง แล้วก็มีกลิ่นตัวที่ไม่หอม มันก็มีสารเคมีตัวหนึ่งที่เป็นสารเคมีของความรู้สึกไม่ดีเกิดขึ้นในร่างกาย และสิ่งเหล่านี้เขาก็ควบคุมตรงนี้ไม่ได้เหมือนกัน และสารเคมีเหล่านี้แหละมันจึงไปกระตุ้นให้จิตใจของเขาเนี่ยอยากจะไปหาคนตัวหอม อยากจะไปหาคนแต่งตัวสวยๆ คนที่ดูแลใส่ใจตัวเอง เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นการกระตุ้นให้เกิดความหลงรัก ให้เกิดความอยากที่จะกระตุ้นความไล่ล่าในตัวเขาค่ะ ลักษณะที่สองนะคะ บุคคลที่ทำให้เกิดการนอกใจได้สูงมาก นั่นก็คือผู้หญิงที่พูดจาไม่เพราะ ผู้หญิงที่พูดจาห้วนๆ ไม่มีหางเสียงกับแฟน ซึ่งสิ่งเหล่านี้คุณอาจจะทำกับคนภายนอกก็ได้ แต่กับคนที่เป็นคู่ของคุณนะคะ คู่ชีวิต คนในบ้าน แล้วก็แฟนของคุณเนี่ยแหละ คุณจำเป็นจะต้องพูดเพราะกับเขา โดยเฉพาะเวลาที่เขาทำอะไรที่ไม่ถูกใจคุณ เขาทำอะไรที่ดูไม่เข้าท่าเข้าทางซะเลยค่ะ แต่เรายึดในคำพูดที่ไพเราะและมีหางเสียง สิ่งนี้จะเป็นการสยบในสิ่งที่เราไม่ชอบ เขาก็จะอยากทำดีกับเรา โดยที่เขาไม่รู้ตัวค่ะ และทำให้เขารู้สึกดีกับเรา ไม่ว่าจะอยู่กันนานแค่ไหน การที่เราพูดจาเพราะกับตัวเรา กับตัวเขา มันคือการสั่งสมองค่ะ ให้เขาต้องกระทำดีกับคุณเท่านั้น เพราะโดยหลักการแล้วเนี่ย ในทางจิตวิทยาสมองของเราและเขาจะประมวลบันทึกเอาไว้ในจิตใต้สำนึกค่ะว่าคนพูดเพราะคือคนดี คนพูดเพราะคือเราต้องทำดีกับเขา แล้วก็มันก็จะเป็นการกระตุ้นให้เขาอยากทำดีกับเรามากยิ่งขึ้นค่ะ ลักษณะที่สามนะคะของคนที่มักจะถูกนอกใจสูงมาก นั่นก็คือคนที่เจ้าอารมณ์ การที่คุณนะนิดนึงก็โมโห นิดนึงก็บ่น นิดนึงก็ต่อว่าค่ะ แล้วก็จากเรื่องเรื่องเล็กก็ขยายให้กลายเป็นเรื่องใหญ่บ่นจนไม่มี limit สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันคือการไปสั่งให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเขาแล้ว แล้วก็เป็นการกดดันให้เขาเนี่ยอยากตีตัวออกห่างคุณ ฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณมีข้อใดข้อหนึ่งในสามพฤติกรรมนี้ ซึ่งมันเป็นพฤติกรรมที่เป็นการทำให้คู่ของคุณเนี่ยอยากที่จะไปนอกใจ อยากไปหาคนคุย และอยากที่จะไปนอกกายได้สูงมากๆค่ะ และถ้าวันนี้เรารู้แล้วให้รีบแก้ไข เพราะเราจะเป็นคนที่ถือไพ่เหนือทุกอย่าง และเป็นการหยุดหยุดในความสัมพันธ์ที่ด้านไม่ดีเอาไว้ในอนาคตค่ะ เพราะสิ่งนี้ถ้าเราไปแก้ในวันที่เขาไปนอกใจนอกกาย หรือเขาไปมีคนใหม่ เราจะมาทำเพียงแค่พูดดีทำดีกับเขาไม่เป็นผล วันนั้นมันจะแก้ไขได้ยากมาก และมันจะต้องแก้ในอีกบริบทหนึ่งในอีก step หนึ่งที่ไม่ใช่แค่การพูดดีอย่างเดียวแล้วเขาจะกลับมาครูขอเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงทุกคนและถ้าวันนี้คุณมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็อยากจะปั้นตัวเองเป็นคนที่เลอค่ามากกว่าเดิม ทั้งในเรื่องของการงาน แล้วก็การที่ใช้จิตวิทยาเพื่อสานสัมพันธ์ของความรัก ให้กลายเป็นคนที่ทั้งสวยรวยเก่ง perfect ทั้งด้านการงานและชีวิตคู่นะคะครูเปิดค่ะคลาสรอบสดค่ะมาเจอตัวกันใน private group coaching ซึ่งในนี้จะแบ่งเป็นสอง section ในการสร้างบริบทบริหารความสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะ แล้วก็การนำตัวเองมาปั้นเป็นธุรกิจนะคะ ครูขอเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงทุกคนค่ะ